ครับผม วันนี้ลมมันแรงนะครับก็พยายามเอาเอาไอ้นี่ลงก่อน เอาฉากลงก่อนนะครับเพราะลมแรงมากวันนี้
แต่แป๊บนึงไปเอาขาไอ้ไอ้ที่วาง
กระเป๋ามันเกะกะกระเป๋ามันเกะกะก็ฝากลมกระเป๋าด้วยนะ
เอาขาเหยียบไปก่อนขาจะไปเอาของมาวางไม่ให้มันล้ม
อ่ะ นะครับ มาทุกคนนะ นี่น้องขวัญอยู่นี่นะครับไม่เพิ่งเข้ามานะมันไม่เข้ามา นี่ลมมันแรงนะครับ
เลยนะคะ
อืม เดี๋ยวขอหันนั่งอื่นก่อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้ครับมาเลย เอาใครถ่ายรูปกับพี่นุ่นต่อแถวนู้นนะครับขอแถวเดียวนะครับ ขอแถวเดียวนะครับต่อแถวแล้วก็เปิดกล้องหน้ามานะครับอ่า เข้าทางนี้แล้วออกทางขวาเลยครับ เฮ้ยหมวยอยู่นู่นไง พี่หมวยอยู่นู่นไง
ต่อไปเลยครับ
อ๋อ
เหมือนกองใส่วิก
ต่อแถวเดียวนะครับต่อแถวเดียวนะครับเปิดกล้องหน้ามาให้น้องนะครับต่อแถวกลางแถวเดียวนะครับ
ให้หลานก่อนเดี๋ยวหลานจะกลับ เนี่ยเอาพี่พี่ตองเลย เออเอาส่งให้พี่ตองนี่ส่งให้พี่ตอง
ลมแรงมากทุกคน ลมแรงมากนะครับสั่นขออภัยด้วยนะครับ
ครับเชิญครับเชิญต่อไปเลยครับเปิดกล้องหน้าไว้เลยนะครับ
ครับผม ใครถ่ายรูปเซลฟี่กับพี่นุ่นต่อแถวเดียวแถวกลางนะครับอย่าแทรกกันนะครับแล้วก็เปิดกล้องหน้ารอน้องนะครับแป๊บเดียวครับได้ถ่ายแล้ว ครับช่วยๆกันนะจะได้ไวนะครับวันนี้อากาศหนาวนะครับ <laughs> จะได้จะได้เข้าไปเปลี่ยนชุดได้ไวนะครับ
ครับ
เราควรแถวโอ้โห ให้ดูแถว โอ้วันนี้คนสระบุรีก็แน่นอยู่นะครับวันนี้
ครับขอบคุณครับเชิญท่านต่อไปเลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับเชิญเลยครับ
ครับเดินมาเลยจ้า เมื่อวานเมื่อวานนี้เป็นพม่าวันนี้เป็นอะไรเนี่ย
มาสี่ทุ่มกว่าแล้ว
อ่าคลิปทั้งหมดก็อนุญาตให้นำไปลงต่อตอลง story ได้แต่ไม่อนุญาตให้ลงปั้นฟ้าปั้นแดงนะครับ
เอ่อใครที่เปิดตั้งเวลาไว้ให้ปิดตั้งเวลาไว้ด้วยนะครับ
อ่า
ขอบคุณมากครับ
มองกล้องลูกอาจ้าน่ารัก
ครับ
ใครจะถ่ายรูปพี่นุ่นต่อแถวกลางนะครับขออนุญาตให้ต่อแถวกลางนะครับอย่าแทรกแถวกันนะ
ต่อแถวนะครับแป๊บเดียวนะคะถ้าต่อแถวจะแป๊บเดียว
ต่อแถวกลางแถวเดียวนะครับแป๊บเดียวได้ถ่ายครับ ไวนะไวจะได้ไว
เปิดกล้องหน้าไว้เลยปิดเวลาไว้ด้วยนะคะใครที่ตั้งเวลาไว้
ทำยากเลยนะ ไม่เคยทำ
ครับเชิญครับ
ท่าไหนท่าไหนวะ
จ้า
ถ่ายถ่ายถ่ายพี่
พี่เอกมันอย่างนี้เนี่ย
โอ้
ครับเชิญท่านต่อไปเลยครับ
ครับผม จ้า ใครถ่ายรูปกับพี่นุ่นต่อแถวเดียวนะครับขออนุญาตต่อแถวเดียวนะครับจะได้ไวนะครับอย่าแทรกแถวกัน ของพี่ขวัญก็เป็นแถวหลังครับอ่า แล้วของพระเอกอยู่ฝั่งนู้น คนเดี๋ยวหันให้ดูพระเอกก่อน
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ของน้องฝันก็ของพระเอกก็อยู่ข้างหลังนะครับ
ครับ
อ่า
ปิดตั้งเวลาไว้ด้วยนะคะใครที่ตั้งเวลาไว้นะคะมันจะช้า
ครับผม
นี่มันลมตลอดเลยนะมันก็จะสั่น
วันนี้ลมมันแรงนะครับทุกคนวันนี้ลมแรงมากแล้วก็ อ่าอากาศค่อนข้างเย็นนะครับก็ต้องรีบกันนิดนึง นะครับเดี๋ยวศิลปินจะเสียงแห้งเสียงเขาเรียกเสียงแหบเสียงแห้งจะจะหนาวนะครับ <laughs> เดี๋ยวไข้จะมานะครับ อ่าสำหรับคนที่ดูจบแล้วก็หลับฝันดีนะครับ
อ่าตรงช่วงเก็บรางวัล
นี่นี่ เขาอนุญาตให้ไรเหรอครับช่องนี้
จะถามกันได้ยังไงเห็นคนมาพิมพ์เต็มเลย
เอาใครคิดถึงพี่นุ่นบ้าง
ถ้าไม่ได้ก็ต้องแจ้งก่อน
ครับเชิญเลยลูก
อืม
แล้วมันไม่ได้ถาม
อืม เราไม่ได้ไลฟ์ก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว
ต้องแจ้งก่อนไงปกติก็ให้ไลฟ์
อืม
ครับเชิญเลย
ครับวันนี้ก็ลมเย็นเหมือนกันนะครับพรุ่งนี้ก็เจอที่โคราชนะครับพรุ่งนี้ก็เจอที่โคราช ฝากติดตามวันนาพ่อด้วยนะทุกคน โคราชนะพรุ่งนี้ ฝากอ่าติ้งรางวัลให้ศิลปินที่เดินทางกันด้วยนะครับพรุ่งนี้ แล้วก็เป็นกำลังใจคณะพ่อด้วยที่โคราชนะพรุ่งนี้ ยาวๆไปเลยครับยาวๆไปเลย พรุ่งนี้ที่อ่าโนนสูง สูงเนินโนนสูงสูงเนิน <laughs> จำไม่ค่อยได้นะ นี่
เนี่ยอยากโดนต้มไหม
<laughs> จะต้มจะต้มนานเนี้ยซะแล้ว
ครับ
ไม่ไปแล้วนะเนี่ย นะครับ เลยเลยเลย
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับโอ้ยลมก็
อ๋ออ๋อ
แรง
ทุกคน
สั่นไปสั่นมา
คนเฟี้ยงรองเท้ามารองเท้าหาไม่ครบคู่ครับตอนนี้ <laughs> ลำบากแล้วตอนนี้ ที่หลังเล่นมุกนี้ต้องคิดก่อนนะ ของใครบ้าง
รองเท้าหาย
รองเท้าหายครับ
รองเท้ารองเท้าหาย
รองเท้าหาย บอกบอกก่อน
หาไม่เจอ ไม่หายแต่ว่ามันอยู่ตรงไหน
รองเท้าหาย มันแค่ไม่ครบครับมันไม่หายหรอกแต่มันแค่ไม่ครบ ที่เขากระเป๋าเขาเก็บของแล้วกระเป๋าเราอยู่มุดด้วย แล้ว
ก็วางของไว้บนหลัง
อ๋อเอากระเป๋าผมซ้อนไว้หลังป่ะ ฝากหน่อย นะครับ ภาพที่ไลฟ์อยู่นี้ครับอนุญาตให้ลงได้ใน story หรือลงต่อๆนะครับไม่อนุญาตเอาไปลงบ้านฟ้าบ้านแดงนะครับเพราะช่องมันจะมีปัญหานะครับ ทุกคนเร็ว เอาต่อแถวมาเลยนะครับต่อแถวกันเลยนะสักครู่นะครับ แล้วก็เปิดกล้องหน้ารอพี่นุ่นนะ
กล้องหน้ารอไว้เลยนะคะขอบคุณครับเชิญเลยครับ
ตัวน้อยตัวน้อยมาคุณยายนี่ ตัวเล็กไม่หลับวะนี่ครับทุกคนตัวเล็กก็ไม่หลับเลยมาคุณยาย
เข้าไปแล้ว หนีบมันไว้หนีบมันไว้หนีบครับ
เอาอุ้มหน่อยลูกอุ้มหน่อยลูกครับเอาพี่หมวยอุ้มหน่อย เอาพี่หมวยอุ้มหน่อย โอเคลูก อุ้ยหนาว
เรียกร้านนี้เปิดซื้อก่อนแล้วนะนี่ไงเรียกร้านนี้เปิด
ยิ้มหวานด้วย <laughs> พี่นุ่นใส่ทันไหมเนี่ย
ตกใจ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่หนึ่งสองยิ้มหวานหนึ่งสอง โอเค หมวยอุ้มลง โอ้คุณยายพาหลานมาถ่ายรูปนะครับแล้วก็ไม่ได้ถ่ายด้วย น่ารักน่ารัก น่ารักมาก ลมมันแรงนะครับอากาศมันเย็นแล้วนะ นี่ก็รีบเซลฟี่กันหน่อยเพราะว่า อ่าเสื้อก็ไม่เราไม่ได้ใส่เสื้อนะศิลปิน
ครับเชิญเลยครับ
ฝันเขาบอกว่าจาก พี่ฝันเขาเขาบอกว่าจากปอนคิดถึง พี่ปอนก็ฝากความคิดถึงมาปอนไหนไม่รู้อ่ะ อ่ะเขาบอกฝากบอกฝันด้วย ดูไลฟ์สดอยู่ แล้วก็ไม่รู้บ้านใครเป็นบ้านใครไง นะครับทุกคน หัวแถวยังเหลืออีก สักประมาณหนึ่งครับไม่เยอะมาก ครับ
ครับเชิญเลยครับ
เอาเดินมาเลยจ้าเดินมาเลยต่อแถวกันนะครับแป๊บเดียวนะครับ แต่ว่าฝากงานพ่อสอนรักพรุ่งนี้ด้วยนะทุกคน เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
อุ้ย
ครับ
ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากงานพ่อพรุ่งนี้ด้วยนะที่โคราชนะครับฝากงานงานคณะพ่อสอนรักพรุ่งนี้ที่โคราชด้วยนะจ๊ะ ครับอีกวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวจบงานนี้ก็พี่โยก็จะเดินทางเลยนะครับ
ไม่เอาไม่เอา
อ่าน้องถ่ายรูปให้นุ่นก่อน ยิ้มหวานเลยจ้า เอ
ขวัญไก่เนี่ยใครดูได้เอา เนี่ย ไปเลยนะ ไปเลยนะ เข้ามาถ่ายกับน้องได้ค่ะเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เนี่ย
เห็นนะ
ยังกล้ากราบ ไม่เชื่อถามแม่เอา แม่ใครดูดีกว่ากันตอบให้เขา
เดี๋ยวถ่ายรูปตอนเด็ก <laughs> กินหัวร้านยังไม่ลง
แม่ ว้าว
สวัสดีหนึ่งพันท่านที่อยู่ด้วยกันนะครับ
ยังไงเนี่ย
ใครอยู่ตั้งแต่ต้นบ้างเนี่ย
ครับเชิญเลยครับ
วันนี้บรรยายแต่งหน้าลายนะไม่แต่งไม่ไม่แต่งเสือโครงนะวันนี้
มาอย่างเดียวเลยกล้องก็ตัดตลอดลง
นี่ทุกคน
ถ่ายรูปกับน้องครับเชิญเลยครับ เอานาเนียหรือพี่ลูก นาเนียค่ะ เอานาเนีย
ไปขอถ่ายรูปกันนาเนียซะแล้ว ไม่น่าถามเลยอ่ะ
ครับ เอานาเนียหรือพี่ เอานาเนียค่ะ
ขอถ่ายรูปกันนาเนีย
นาเนียยิ้ม
นั่งไม่ถ่าย นั่งไม่ถ่าย
เนียยิ้ม
เอาถ่ายรูปนาเนียหรือเอาพี่เอานาเนีย
เจ๊ถ่ายหน่อย
ตายแล้ว
นาเนียนาเนียนาเนียมองกล้องเร็ว หนึ่งสองดาราท่านหนึ่ง
แอะ
นาเนียขอบคุณครับเชิญเลยครับ เนียมุ้งงานนะ
เนียเป็นงานด้วย
ขอบคุณครับเชิญท่านต่อไปเลย
เดินมาเลยจ้าเดินมาเลยจ้า ใกล้แล้วจ้าเหลืออีกประมาณสิบกว่าคนนะครับ <laughs> น้องน่ารักมาก น่ารักมากมาถ่ายรูปพี่ขวัญนะแล้วก็ถ่ายรูปกันเนี่ย
นาเนียครับ
อ่าวันนี้สนุกนะครับสนุกสนุกทั้งเรื่องนะครับสนุกทั้งเรื่อง เรื่องก็คุ้นๆอยู่แต่ว่าสนุกครับเล่นกันสนุกเป็นเซตแต่ละเซตเขาเล่นกันสนุกมากแล้วก็ ลืมนะพรุ่งนี้งานพ่อที่โคราชนะทุกคนฝากงานพ่อด้วยอย่าลืมนะครับ แต่เดี๋ยวเพจไหนช่องทางไหนเดี๋ยวจะแจ้งกันอีกทีนึงนะครับกระจายข่าวกันอีกทีนึง
ขอถ่ายกับนาเนียแน่นอน
ปวดเลย <laughs> ปวดเลยทีนี้ โอ้ยสวัสดีครับ อยู่นู่นพระเอกก็ยังโง่คนเยอะอยู่เลยอ่ะ
ครับเชิญท่านต่อไปเลยครับ
ก็วนกันถ่ายนะครับถ่ายกับพระเอกถ่ายกับพี่นุ่นถ่ายกับพี่ขวัญแล้วก็อ่าวนกันไปทีละบ้านแบบนี้แหละนะครับ เก็บกันในครบทุกบ้านไหนๆก็มากันแล้วนะเราก็ไม่ได้มากันบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็มาที่
ครับเชิญท่าน
ใจกลางเมืองสระบุรีในครั้งแรกเลยครับ เดินมาเลยจ้า ตัวเล็ก ตัวเล็กที่เคยตะกี้น้องตัวเล็กไปถ่ายกับนาเนียมากับพี่ขวัญมา <laughs> นี่มาหาพี่นุ่นละ ครับ กี่น้องไปถ่ายกับนาเนียก็ไปถ่ายกับพี่ขวัญมานะครับ
ครับ
น้องนุ้อยู่ฝั่งไกลนะครับกล้องมันไปไม่ถึงทุกคนหน้าที่หลักเราคือช่วยพี่นุ่นจัดแถวแล้วก็ช่วยพี่หมวยจัดแถวนะ กล้องมันจะอยู่ทางนี้ใกล้กว่านะทุกคน พี่นุ่นเดี๋ยวตอนส่งตอนเลิกเดี๋ยวก็จะทำคอนเทนต์ถ่ายคลิปให้ชมอยู่แล้วนะครับ
สารพัด
มานี่ขวัญใจวัยรุ่น อุ้มที่สองคนเลยเอารวบสองเลยวันนี้ <laughs> น่ารักมากนะครับ ดึกดื่นแล้วก็ยังไม่หลับนะรอถ่ายรูปพี่นุ่นกันนะขวัญใจเด็กๆก็จะหมดแล้วเอาเดินมาเลยครับหมดหรือยังครับ ต่อแถวมาเลยจ้า
มีไหมคะ
อ้าว <laughs> เสียงหายแล้ว อะไรนะ
มีไหมคะใครถ่ายรูปกับน้อง
เอาหมดยังครับมาเลยเร็ว ถอยแล้วนะ
เชิญเลยครับหมดแล้ว
อ่ามีใช่ไหม <laughs> ขวัญปวดอีกแล้วโดนขวัญปวดแล้ว
เตรียมกระเป๋าโทรศัพท์ด่วน จะหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
พี่ชิมนะ
กล้อง กล้องดีมันก็
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปซื้อได้
ผมพระเอกคนยังเยอะอยู่นะแต่ว่าผมไม่ได้ย้ายฝั่งมันนะมันย้ายยากนะผมต้องรอช่วยน้องจัดแถวแล้วก็ ไอ้นี่นะ
ร้อยอันนี้หมวย แต่นอนที่อะไรกัน
ช่องไหนบ้างครับ
แม่ไปทำงานแม่มาเที่ยง
อันนี้ YouTube อันนี้อันนี้ YouTube อันนี้ Facebook TikTok ไม่ได้ไลฟ์แม่ อันนี้อันนี้วิดีโอเก็บ footage
ครับเดี๋ยวท่านต่อไปเลยครับ
อ่ามาเลยจ้ามาเลยจ้า
เลยนะครับ
โอ้ยกูมีของสักหน่อยเลยมา
พี่หมวยนี่ขยันหาคนเข้าบ้านนะเนี่ย
เอาใจ
อย่าลืมกินยาแบบ
ขวัญใจขวัญกอดคอพี่หมวยหน่อยหมวย
กดคอกดคอ
เกินกินเกิน
เออนั่นแหละ
อ้าว
ครับเชิญเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ
ยาก
เย็น โอ้โห
ครับเชิญเลยครับ
ลองสายอ่ะหนูดึงไปเลยครับ เอาเลยแป๊บนึงนะครับพอดีต้องเก็บสายไฟ
จะมีดีสักอย่างไหม
โอ้ลมสั่นเลยผู้ชมลมแรงมากจะร่วงเลย
ขอบคุณค่ะ
ลมแรงเวอร์
เชิญเลยครับ ทำไมลูกเขาเรียบร้อย
เธอ
อยากเห็นใจฟูไหม
จับนั่งบนเก้าอี้ก็คือนั่งแล้วก็นอนหลับเลย
อย่าอย่า
เขานั่งอยู่แต่ในกล่องตลอดเลยวันเนี้ย
แล้วก็นั่งบนเก้าอี้พี่โย
เอา เอาฟูไว้นั่นแหละ ไม่ต้องไม่ต้องหามา
นั่งบนเก้าอี้
อยากออกงาน
เนี่ยเห็นแก้วแล้วนึกถึงเลยงานที่แล้วไปยกกระเป๋ายกแก้วมาให้อ่ะคือมาแก้วกลับ
เธอ
แก้วหาย
พี่วาพี่เต้อยู่ เอาใจฟูมาได้ไหม
เล่นน้องหมา
เอาใจฟู
เอาหมดยังครับ หมดยังจ๊ะ
ไล่จับกันตาย
หมดยังจ๊ะใครถ่ายรูปพี่นุ่นอีกไหมครับอ่าหนูเข้าเลยจ้ะ หนูหนูเข้าเลยจ้ะเดี๋ยวรอเลย
นิดหน่อยเอง ไม่ได้เลยไม่ได้
น่ารักกับน้องน่ารักมากน้องมาแต่เย็นแล้วน้องอยู่ในในกระเป๋าหิ้วอ่ะนิ่งเลยไม่ดื้อด้วย เอาแล้วยาวแล้ว น้องก็น่ารักเขาอยู่ในในในกระเป๋านิ่งเลยนะวันเนี้ย
ล็อกห้องทำไมหอมให้สอนมันพูดมันเอาปาก
พูดไง
พูดไงใช้พูดเอาอ่ะเอาใจฟูมาได้ไหมพวกเนี้ย
ไม่ได้ไม่ไหวจับบ้า
เฮ้ยหลายคนอยู่พวกเนี้ย
มีใครมีใครหลานมาปะ
เข้าเลยจ้ะ
ถ้าหลานมาเอามาผัดเปลี่ยนกันไง
<laughs>
น้องสวยก็หนูใช่ป้าใคร มีไหมครับ
ได้
เอาถ่ายให้
ได้หลายคน
เอาเข้าไปเลยจ้ะพี่เฮียเข้าไปเลยเฮียเข้าไปเลยถ่ายเลยถ่ายกับลูกสาว เอาไม่เป็นไรเฮียเข้าเลย
ไม่ได้แล้วนุ่นไม่ไหวแล้ว ตาจะปิดแล้วอะ เอาฟูใส่วิกมาด้วยให้มาแล้วพี่จ้า เป็นไรอ่ะ
มีไหมคะ
อ่ะมาเลยจ้ามาเลย
มันดึกมันดื่นเกิน
ครับผม วันนี้ก็ นี่แหละ วันนี้ก็วันนี้ก็ไปคุยกับเขาแหละบอกขอบ้านเขา ฝากงานพ่อพรุ่งนี้ด้วยนะครับนี่ฝากน้องขวัญใจด้วยนะครับฝากพี่นุ่นด้วยนะครับฝากทีมงานด้วย พรุ่งนี้ที่โคราชนะทุกคนที่โคราชนะครับฝากคณะพ่อด้วยที่โคราชนะทุกคน ตามไปชมกัน
มา เอาเครื่องนี้
จู่ไทยยังใครปะ
เขารู้อยู่แล้วเขาทำเพจมาต้องนานไปเขาจะไม่รู้
คนเยอะเลย
มันไม่ยอมรับเฉยแต่เราตั้งแต่เดิมเราไม่ไลฟ์เฟซบุ๊กอยู่แล้วเรามีแต่ที่บอกคนอื่นว่ามีช่องไลฟ์เพจไหนเพจไหน เขารู้ไม่เราไม่รู้
ทำระดับนี้
เราก็ต้องให้เว้นไว้ก่อนแต่อย่างแอปแดงเนี้ย อาจจะมีคนกลุ่มบางกลุ่มที่ เออเขากระจายเออเขากระจายเขาอยากไปเล่นเขาก็ได้มารู้จักเราอีกช่องทางนึงอย่างเงี้ยโอเค โอเคอยู่แล้วใช่ป่ะเพราะว่าก็ก็เป็นกระบอกเสียง
ไปเลย
ไปนี่เลยวิดีโออุ้ยอุ้ย
เอาก่อนเลยเดี๋ยวยกเลิกก่อนอะไรวะเนี่ย
อ
เฮ้ยื
ม
ตายห่าแล้วปรับตรงไหนวะเนี่ย
โอเคไปตามนี้นะครับก็ตามที่น้องแจ้งนะครับไลฟ์ทาง YouTube ได้ปกติแต่ไม่อนุญาตไม่อนุญาตให้ไลฟ์ทางบ้าน
ต่อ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 อ่ะ จบแล้วจบแล้ว
โอเค
จบ
บ้านแดงทางอื่น
บ๊ายบาย
แล้วจบแล้วบ๊ายบาย
นะครับ ส่งน้องเข้าก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
ส่งพี่ขวัญด้วยส่งพี่ขวัญด้วย
น้องเขาแล้ว
เช้า
เช้าเพราะหกโมงยังพิมพ์อยู่
อย่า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 
เอาอุ้มก่อนอุ้มขึ้นนืด
หกโมงยังพิมพ์ในกลุ่ม
เอาไม่กลับแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่
พี่นุ่นจัดการนะครับพี่นุ่นจัดการ
เธอยังมาเคาะห้องพี่อยู่เลย
โอ้โห
วันนี้ไม่เป็นเสือโคร่งนะนุ่นไม่เป็น
ไม่เป็นเสือโคร่งบอกมันว่าไม่ให้แต่ง
โอเค กลับน้องเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวรอตอนเลิกนะครับ
ไงเดี๋ยวรอส่งขึ้นรถ
คนนี่คือคลิปบรรยากาศการเซลฟี่ รวมนะครับ โอ้โหนี่ก็
พยายามพยายามเข้าไปเยอะๆหน่อยแล้วก็ซ้อนซ้อนกันนะมันมันเล่นมันเป็นมุม
เพื่อป้องกัน
โอเคหนึ่งสองสาม
เอาแสงแล้วไม่คุ้มดีกว่า
อ้าวหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวลืมกดนะครับ
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า หนึ่งสองสาม อีกรูปอีกรูปไปหนึ่งสองสามนี่ ลงสตาร์ลงสตาร์ ลงสตาร์
พี่นุ่นอยู่นี่ พี่นุ่นก็ขึ้นรถแล้วไปแล้วแม่สวัสดีครับ นี่จ้ะเจอพรุ่งนี้จ้ะ บ๊ายบายบายพี่นุ่นก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายนาเนียพี่นุ่นอุ้มนาเนียขึ้นเดี๋ยวหนาว ทุกคนมันหนาว เวลาน้องก็หนาว อ่า ดูท่าวิ่งมาดิ เจ๋งเลย ไปแล้วครับอะไรพี่นัทไปแล้วนะรถพี่นัทออกแล้ว อ่าเดี๋ยวบ๊ายบายพี่นุ่นก่อน หนาว หนาวนะครับทุกคนแต่ว่า อ่า ลมอาจจะเข้าหน่อยนะครับว่าไม่ได้ใส่ไมค์นะเพราะว่าอ่า ไมค์แบตหมดนะครับ <laughs> ไมค์ลืมชาร์จไมค์ครับไมค์แบตหมดทุกคนหรือเปิดทิ้งไว้ไม่รู้ว่าไมค์แบตหมด อันนี้เสียงอาจจะเข้าหน่อยนะครับอาจจะต้องพากเสียงเอา
พ่อดีบ๊ายบายพ่อ
พ่อดีจ้ะ
ครับกลับก่อนนะ
เจอกันพรุ่งนี้พ่อ
รักอันตรายได้ฟังแล้วรักอันตรายดี
เออพรุ่งพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะอย่าลืมนะ
วัด
พรุ่งนี้ดอนตะแบง
ตอนตะแบง
ดอนตะแบง
ที่เราเคยไปอ่ะตอนนั้นอ่ะนะ
จ้ะจ้ะ
ฝากด้วยบอกเฮียหมูด้วยบอก
ครับ
สองช่องนั่นแหละนะช่วยช่วยดันหน่อย
ครับเจอกันพ่อ
ได้
บอกให้แฟนๆไปดูเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อสอนไล่เป็นพระเอกลูกเองนะ
อันนี้ เอาอีกแล้ว เอาครับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พ่อจะเป็นพระเอกลูกแล้วโอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย ลูกอ้อนหลวงพ่อนี่เขาไม่ธรรมดานะทุกคน <laughs> โอเค น้องพี่นุก็จะขึ้นละเดี๋ยวกลับกันเดินทางกลับพร้อมกันนะส่วนน้องนุ่นโอ้ยหนาวทุกคน
เมื่อกี้ก็เซลฟี่ อ่าเจอน้องนุ่นมาเซลฟี่รวมกับ บ้านนุนะ
อ่า นี่ก็
มีภาพเซลฟี่ด้วยเดี๋ยวจะรีบลง
รอพี่นุพี่นุ่นก็ จะกลับแล้วนะครับพี่นุก็ถ่ายกลับบ้านอยู่ครั้งสุดท้ายแล้ววันนี้ก็บรรยากาศอบอุ่นนะเรียกพี่โยกับพี่หมูก็ ไปเซลฟี่กับพี่นุนะครับแต่ว่าพี่โยอาจจะเป็นเก็บภาพวิดีโอนะก็มาเลยไม่ได้เซลฟี่ ด้วยนะครับจะถ่ายรูปจะถ่ายคลิปอยู่ไกลๆให้ทุกคนได้รับชมกันครับ โอ้ อบอุ่นมากครับ มันอบอุ่นนะครับบรรยากาศแต่หนาวครับ <laughs> ลมแรงครับทุกคน
หนาวครับแต่เจอศิลปิน
โอ้โหโอ้โห โอ้ บอกคุณ
สองยี่สิบสององศา
จ้ะ ยี่สิบสอง พรุ่งนี้ไปเจอกันที่ โคราช โอ้เราไลฟ์บอกทุกคนให้เอาเสื้อกันหนาวมานะแต่เราไม่มีเวลาเดินมาเปลี่ยนเสื้อที่รถเลยอะ <laughs> ลมแรงมากทุกคนตอนเนี้ยไม่ก็ไม่ได้ใช้ไมค์นะเนื่องจาก แบตหมดแบตเบิร์ด โอ้ โอ้ เอาพี่นุ่นกลับก่อน ก็เลย
เกียบข้าวไม่มีช้อน
เวียนกรรม ไม่มี มีแต่ไม่ได้ล้างต้องไปล้างมีช้อนเหล็กเลยแต่ไม่ได้ล้างขี่รถอยู่ หิวข้าวเราไปหิวข้าวไปแล้วไง อ้าว มันแกล้งกันแล้วมันแกล้งกันแล้วเนี่ย อุ้ยหนาวว่ะ บ๊ายบายจ้ะ ส่งพี่นุ่นไปแล้วครับทุกคนไปแล้วบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้จ้ะฝากงานพี่นุ่นด้วยนะทุกคน ฝากงานคณะพ่อนะคณะพี่นุ่นด้วยนะครับที่ โคราชนะครับ โนนสูงสูงเนินไอ้สักอย่างนี่แหละ <laughs> พี่นุ่นยังลืมเลยพี่โยก็ลืมเหมือนกัน ว่ามันคล้ายกันนะทุกคนจำไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ครับ
หมูวันเที่ยวสวัสดีค่ะ
วันจ้ะไปป่ะพรุ่งเนี้ย
หมูสวัสดีค่ะ เจอกันอีกทีวันที่สี่
เราจะได้ไปไม่รู้วันที่สี่ สวัสดีครับ โอ้ยหนาว หนาวทุกคน
เจอกันครับ บ๊ายบายครับ กลับบ้านแล้ว
ฝากงานพ่อพรุ่งนี้หน่อย
พรุ่งนี้พบกันที่โคราช แต่ผมไม่รู้อำเภออะไร แต่โคราชเจอกันแน่นอนครับพรุ่งนี้สอนรักเพชรวิเชียรเตรียมทีมแล้วก็มีบ้านบารมีไปเสริมทัพด้วย
อ่านั่นแหละ อ่า โอเค
เจอกันแน่นอนครับ บ๊ายบายครับพรุ่งนี้ฝากงานด้วยนะครับ
บาย
โอเคบายบ๊ายบายล้อหมุนเลย
ครับ อ่าฝากเต้นด้วยนะ วิ่งเนี่ยหนาว วิ่งหนาว ไปครับ อ่า ไปครับ ตามกันไป ฝากเต้นด้วย ทุกคนฝากเต้นด้วยไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับอ่าถ้าสามารถไปลงต่อต่อได้นะครับแต่ไม่ลงอนุญาตให้ลงบ้านฟ้าบ้านแดงนะครับเจอเดี๋ยว อาจจะหาว่าเราไม่เตือนนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ช่วงรับรางวัลส่งน้องแล้วก็ขอฝากแค่นี้กันนะครับฝากติดตาม คลิปใหม่คอนเทนต์ของช่องเราด้วยนะครับสวัสดีครับ